ลมกบกันทับขึ้น
แพงโกล่า
เออ ตัดรอบแรกมู่เด้ ตัดตั้งแต่ที่แรกน่ะมันไม่ยาวให้อีก อืมว่าท่านเนี่ยตัดแต่ว่าเนี่ยตัดซุ่มเราก็ได้เราหรอก เบิ่งมันเฮ็ดอีดา
คำใหญ่ครับ น้องก็ฝืนเป็นงัว
มันก็สมแปดหมื่น อันนี้ซื้อว่าซื้อกันซื้อหาหมื่น กำลังก้นให้ซื้อกับว่าเอาว่าไล่ ไม่เรียก
ชั่วโมงกินหญ้าครับหญ้าแพงโกล่าเต็มห้าง หญ้าหลายครับหน้าฝน
แรกเนี่ยสีก็ได้นี่นะนะจ๊ะนี่หน่อยๆนะจ๊ะ
ฝนดีมีแต่ได้หยุดให้ปุ๋ยก่อนครับเพราะมันยาวมันตัดบ่ทัน ช่วงนี้ถ้าจะตัด ตากแห้งอัดกัดบ่ได้ครับเพราะฝนมาตลอด
ยาบ่มันเห็นลูก
<laughs> มันใหญ่ๆแล้วมันทิ่มลง ครับ
ก็ตาย
อุดมสมบูรณ์ครับการอยู่การกิน
มันหยายาวมันหนักกัน
ให้อาหารเราก็ตามด้วยหญ้าครับมื้อใดบ่มีหญ้าก็ให้อาหารเสร็จก็ให้กินเฟี้ยงก่อนออกย่างแปลง ส่วน มื้อค่ำก็จะเป็น อาหารตามด้วยหญ้าปั้นครับหญ้า นี่เปียแคะนรกจักรพรรดิแล้วแต่ครับแล้วแต่จังหวะตัด ถ้ามื้อใดบ่มีเวลาอีหลีก็ได้กินตั้งแต่อาหารกับเฟี้ยงครับ เราก็ปล่อยแปลง ถ้ามีแดดปล่อยแปลงก็ดีครับงัวได้เล็มหญ้ากินหญ้าเก่งอิ่มเต็มท้อง ได้แห่นหญ้าธรรมชาติ
โอ้ยทำไงเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เรียกไม่ออกเลย
นี่รุ่นเขาครับช่องรุ่นเขา มีเขาแม่เก้าครับ ใส่หูครับหนึ่งตัว แม่บอกหนึ่งตัวแล้วก็ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวเป็นลูกสาวลูกของสาวของวีโก้ครับมีพ่อไว้ติดคอครับพ่อไว้เบิ้ง ก็มีคนมักอยู่เดะล่ะครับหูยาวก็ได้ก็มีคนมาให้ราคาอยู่ แต่ว่าเราว่าเรามีส่ำนี้ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้เบิ่งครับ <laughs> คอกงัวเลี้ยงงัวไว้เบิ่งครับ คอกไออุ่นฟาร์ม จังว่าดียังว่ากันครับอนาคต จักมันจะขึ้นจะลงก็แล้วแต่ก็ก็เฮ็ดตามแผนไปก่อนครับเพราะว่า ตั้งเป้าไว้ ในการเลี้ยงสะสมขยายแม่บอกให้มันได้ปริมาณที่เราเพียงพอครับ มันก็จะแตกต่างกับเบ้าเป้าของคนที่แบบว่า ซื้อมาขายไปได้กำไรก็ขายนะครับ คือว่าผม แบบนั้นจะดีครับโอกาสขาดทุนต่ำครับ มีแต่กำไรหน่อยหรือกำไรหลายแต่ว่าคอยอุ่นก็มันก็คนละความตั้งใจเนาะครับเป้าหมายผมตั้งไว้ว่าเอามาเก็บเข้ามาเราเพาะขยายพันธุ์ให้ได้ แม่พันธุ์ในปริมาณที่ต้องการแล้วก็จั่งอยู่คอยปล่อยครับหลังจากนั้นก็ขยายไปเรื่อยๆเราก็คัดแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยน นี่ไปเรื่อยๆครับ นั่นคือเป้าหมายของเรามันก็เลยกลายเป็นว่าคอกเรายังบ่มีการเปิดแบ่งครับ จะขยายไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อนาคตถ้าเกิดว่าแม่บอกเราในปริมาณที่เราเริ่ม จะเพียงพอแล้ว พวกชุดเขาชุดหยังเราก็จะปล่อยออกแบบราคาแบบ ชาวบ้านไปเลี้ยงได้ง่ายๆครับเลี้ยงถูกๆเอาไปเลี้ยง แต่บ่ว่าจะมีเขาหรือบ่มีเขาสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ทุกตัวงัวอยู่ในคอก มันได้กินอิ่มบ่บ่ได้มีเรียกนะครับว่าตัว งัวสาวงัวน้อยงัวใหญ่กินส่ำกันหมดครับให้กินเสมอกัน กินจนอิ่มครับ พ่อพันธุ์ยืนคอกครับออกไปไสยังบ่ได้ตอนนี้ ออกไปแล้วลอยแล้วครับกำลังห่าวครับวัยรุ่น ลอยอย่างเดียว อันตรายครับอันตรายต้องขังคอกครับ นี่ครับเนี่ยสำหรับคลิปการ กินหญ้าสดตอนเช้าเล็กก็จะขอ จบไว้ส่ำนี้นะครับฝากติดตามนะเด้อครับ คอกไออุ่นฟาร์มไม่ว่าจะเป็นทางเพจไออุ่นฟาร์มขอนแก่นหรือว่าทางช่อง YouTube นะครับ ไออุ่นฟาร์มขอนแก่นนะครับจะเป็นชื่อเดียวกันแต่ถ้าเป็นทางเพจจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเกิดเป็นทางช่อง YouTube ก็จะเป็นชื่อภาษาไทยนี่ครับพิมพ์เข้าไปคำว่าไออุ่นเว้นวรรคแล้วก็ฟาร์มขอนแก่นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตาม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไออุ่นฟาร์มในเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ